คือได้บัว ได้ทุกอย่างครบแบบนี้เลย
ตามครับตามตามนี้ที่ที่ที่รีวิวเลย
ค่ะ
ครับ
หน้าต่างประตูนี้ให้เป็นอะไรคะ
เออหน้าต่างนี่ประตูเป็นสั่งตัดครับ
ท่านผู้ชมคะจะพาชมนะคะ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะช่าง
เอ่ออันนี้กว้างเมตรเมตรห้าสิบอ่ายาวน่าจะประมาณสามเมตร
โซนครัวก็จุดไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าใหญ่และใช้งานได้จริง อธิบายโซนครัวให้ฟังหน่อยค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะ วันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาชมบ้านนะคะ จังหวัดอะไรและแขกพิกรรับเชิญเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่างหนึ่งก่อสร้างครับบริษัทพลดการช่างครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรตำบลอะไรและจังหวัดอะไรกันคะ
ตำบลเขาไม้แก้วนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะพามาชมนะคะ ผลงานช่างหนึ่งนะคะ ห่างหายไปนานพี่ๆอาจจะคิดถึงกันแล้วนะคะ หลังสวยๆโมเดิร์นแบบนี้พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องพระสองห้องโถงหนึ่งห้องครัวครับ
แล้วช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
หลักๆเลยก็ภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสาน แล้วก็ปริมณฑล
ค่ะ ใครสนใจโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ด้วยด้วยครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจ้าของบ้านด้วยนะ ที่อนุญาตและใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อนแบบไอเดีย แล้วก็ได้นำเสนอผลงานช่างหนึ่งด้วย ช่างหนึ่งพาหนูไปชมด้านในได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ช่างหนึ่งคะโมเดิร์นสวยๆแบบนี้ ราคาก่อสร้างค่าของค่าแรงจบอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับไม่รวมเสาเข็ม
ไม่รวมเข็ม
ครับ
สวยๆแบบนี้ระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
ประมาณหกเดือนครับ
แล้วฐานล่างเนี่ยให้เป็นอะไรคะ
ฐานแผ่ครับเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
ค่ะ อิฐล่ะคะ
อิฐมวลเบาครับ
หลังคาล่ะคะช่าง
เมทิชิตติพิวโฟมครับ
ค่ะ โห สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม สีสวยมาก สีเนี่ยช่างให้เป็นของอะไรคะ
เออหลังนี้ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะเราต้องไปดูฝั่งนู้นนะผมจำมาหลายหลังหลายหลังแล้วไม่ไม่ไม่มีเยอะก็ ที โอ เอ เนี่ยแหละครับ
ค่ะ เรื่องสี เรื่องไอเดียในการออกแบบใครเป็นคนออกไอเดียคะ
อันนี้เจ้าของบ้านเขาเลือกสีเองอะไรเองหมดเลย
ค่ะ
เจ้าของบ้านจะสายมูนิดนึง
ค่ะ
เขาก็
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท คือได้บัว ได้ทุกอย่างครบแบบนี้เลย
ตามครับตามตามนี้ที่ที่ที่รีวิวเลย
ค่ะ
ครับ
หน้าต่างประตูนี้ให้เป็นอะไรคะ
เออหน้าต่างนี่ประตูเป็นสั่งตัดครับ
แล้วตรงนี้ที่เห็นเป็นอะไรคะ
เออเป็นเป็นระแนงไม้เทียมครับเอาไว้งานตกแต่งเป็นงานตกแต่ง
เป็น งานตกแต่งนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีไฟกริ่งกี่จุดด้วยกันคะ
ใช่ครับ ไปกิ่งมันในแบบมีสองจุดครับ
โหให้ฝ้าด้านนอกด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่างพาหนูชมด้านบนหน่อยค่ะ
อ่าได้ครับได้
ความสูงของตัวบ้านยกพื้นสูง
เอ่อ ถึงแปดสิบเซนครับ
แปดสิบเซน
ใช่ครับ
บันไดสามขั้นมีชานพักด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่เขาบอกไหมคะว่าทำไมต้องมีชานพักปกติหนูจะเห็นบ้านแบบปกติ
คือ
ยกขึ้นขาเลยสามขา
อ่า เพื่อความสวยงามอันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้คิดเงินเขาหรอกผมทำให้เฉย
เพื่อความสวยงาม อืมนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมด้านบน
ๆครับ
คือตกแต่งได้สวยมากแล้วหนูชอบที่ผลงานของของช่างหนึ่งนะคือเราอ่ะไม่ได้รีวิวช่างหนึ่งมาประมาณสัก
หลายเดือนอยู่นะ
หลายเดือนอยู่นะแต่งานอ่ะมีการพัฒนามากขึ้นแล้วก็สวยมากขึ้นด้วยนะคะมีระเบียงแล้วก็พี่เขาทำเนี่ยบันไดทางขึ้นไม่ตรงกับประตูบ้านเหรอคะ
ใช่ครับเขาเอาแบบนี้เขาบอกว่าเขาเขามี สายมูนิดนึง
สายมูนะคะบ้านสายมูเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
มีประตูทางเข้านะคะสวยๆแบบนี้งานสั่งตัดทั้งหมดเลย
ครับ สั่งตัดทั้งหมดนะครับงานผมทุกหลังประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสั่งตัดหมด
ค่ะ
ไม่มีไม่มีสำเร็จ
มาค่ะ ได้ตกแต่งนะคะหินกาบด้านนอกด้วยพอถึงด้านในนะคะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยแยกเป็นสองโถงก่อนช่างพาชมโถงนู้นก่อนก่อนดีกว่า
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ห้องโถงธรรมดาเอาไว้เอาไว้นั่งเล่น
ชิวๆมีหน้าต่างสามบาน
ใช่ครับ ใช่ครับมีปลั๊กมีปลั๊กจุดหนึ่งปลั๊กสองจุด
มี ค่ะแล้วก็มีฝ้าหลุมด้วย
ใช่ครับ
นะคะท่านผู้ชมคือให้ไฟนะฟูมากนะคะ
อันนี้โซน
ห้องโถงที่หนึ่ง
ครับอันนี้ก็โซนพักผ่อนทีวีอยู่ตรงนี้
ค่ะ มีปลั๊กใช้งานสามจุดเหมือนกันคือห้องโถงเนี่ยก็ปาไปหกจุดแล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไฟไม่ต้องนับคือเยอะมากนะคะมีระเบียงออกไปทางด้านนอกด้วย
ใช่ครับใช่
ทำไมถึงระเบียงออกไปทางด้านนี้คะช่าง
อันนี้เจ้าของเขาออกแบบออกแบบแปลนบ้านเองเลย
อื
ผมมีหน้าที่เขียนแบบให้เขาอย่างเดียวเขาจะร่างร่างแปลนภายในมาให้
ม พูดถึงเขียนแบบช่างหนึ่งเขียนแบบให้ฟรีมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่ไม่มีครับแต่ผมเก็บค่าแบบก่อนแค่นั้นเอง
อืมเก็บค่าแบบก่อนการลูกค้าไม่ทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องนี้ล่ะคะ
อันนี้ห้องพักครับ
ห้องพระ
ใช่ครับห้องพัก
อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมห้องพระนะคะ
ครับ
ห้องพระนี่มีขนาดเท่าไหร่คะช่างคะ
อ่าเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
หนูชอบลายกระเบื้องมากๆเลยอะกระเบื้องนี่คือแบบทำไมสีสวยจังเลยอันนี้มีส่วนต่างไหมคะเนี่ย
อันนี้ อ่าเจ้าของบ้านเขาเลือกมา ตารางเมตรเท่าไหร่วะสามสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
ก็มีส่วนต่างหน่อย
ส่วนต่างหน่อย
ใช่ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานะคะพาชมห้องต่อไปท่านหนึ่งพาชมห้องไหนก่อนคะ
อ่าห้องห้องนอนหนึ่งก็ได้ครับ
ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับตามตาม step เลย อ่าเหมือนเดิมจะมืดหน่อยเพราะว่า ไฟไฟก็ตัดออก
เนี่ยท่านผู้ชมห้องนอนใหญ่มากเลยสำหรับห้องนอนที่หนึ่งขนาดเท่าไหร่คะช่างคะ
อันนี้น่าจะสี่คูณสามนะครับผมจำไม่ผิด
สี่คูณสามนะคะช่างหนึ่งต้องบอกงี้หน้างานมีเยอะมากๆเลยช่างหนึ่งมีหน้างานที่ไหนบ้างบอก
ใช่ครับ
เอฟ ซี หน่อยสิคะเผื่อเขาจะไปดูใกล้
เออ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ พันท้ายสมุทรสาครชะอำ
ๆค่ะ
เขาย้อยเพชรบุรีแล้วก็ บ้านโป่ง ราชบุรีกำบึงราชบุรีแล้วก็มีบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราแล้วก็มีที่
ค่ะ
เกาะจันทร์พนัสนิคมแล้วก็หัวถนนพนัสนิคมแล้วก็ อ่า ปราจีนบุรีที่หนองชะอม
โอ้โห
แล้วแล้วก็มีที่ศรีสะเกษกับสุรินทร์อย่างละหลัง
ค่ะ
แล้วก็ชัยภูมิอีกหลังหนึ่ง
โอ้มีภาคเหนือมีไหมคะ
แล้วสุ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 พรรณบุรีมีอีกสามหลังที่ดอนเจดีย์หนองยาไซแล้วก็มีเลาขวัญที่กาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีที่แม่แตงเชียงใหม่
อุ้ยเกือบทั่วประเทศแล้วนะช่างหนึ่งไม่ไปภาคใต้ด้วยคะเนี่ย
แล้วก็มีที่ ปากช่องมีรีสอร์ทเก้าหลังแล้วก็บ้านบ้านอาศัยชั้นเดียวอีกหลังหนึ่งแล้วก็ มีที่อำเภอแกลงระยองอ่า รีสอร์ทเก้าหลัง
โอ้โหช่างหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจงานเยอะจัดแต่ยังรับงานได้อยู่ใช่ไหมคะ
รับได้เรื่อยๆครับ
รับได้เรื่อยๆเนาะ
บริษัทผมมีพนักงานเกือบร้อยคนนะครับ
เกือบร้อยคนนะท่านผู้ชมคือบอกมาก่อนเพราะว่าจะได้รู้หน้างานใครอยู่ใกล้ตรงไหนไปดูหน้างานได้เพราะช่างห่วงไม่ได้ห่วงหน้างาน
ได้ครับทักทักมาสอบถามไปดูหน้างานจริงได้ครับ
ช่างหนึ่งพาชมห้องต่อไปหน่อยค่ะ
อ่ะห้องสองสอง
โอ้โหหน้างานเยอะเพิ่งแบบว่ารีวิวมาเนี่ยแหละช่างหนึ่งนี่แหละเป็นคนที่งานเยอะบางคนบอกว่าช่างหนึ่งหายไปไหนไปอัปเดตผลงานได้ไปดูทางเฟซช่างหนึ่งได้นะคะมีอัปเดตผลงานตลอดเลย
ใช่ครับใช่
ห้องนอนที่สอง
อันนี้ห้องนอนสองครับอันนี้น่าจะเป็นอ่าสามสามคูณสามจุดห้า
ค่ะปลั๊กไฟใช้งานสองจุดด้วยกันนะคะมีหน้าต่างสองบานมีแอร์ด้วยไหมคะ
หนึ่ง แอร์นี้เจ้าของบ้านเขาติดตั้งเองไม่เกี่ยวแต่ผมเดินแต่ผมเดินสายแอร์ไว้ให้
ไม่ อ๋อเดินสายแอร์ไม่ให้มีไฟแอล
ใช่ครับ
อี ดี สี่จุดด้วยกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไปค่ะ
ไฟนี่จะเอา แอล อี ดี หรือซาลาเปาแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลย
เนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะงานของช่างหนึ่งชอบตรงที่แบบไม่ต้องไปบอกอะไรเยอะเพราะว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวต๊อปประตูก็มีให้กับลูกค้าพร้อมเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปค่ะห้องต่อไปค่ะช่าง
อันนี้ห้องนอนอ่าห้องนอนส่วนตัวห้องนอนใหญ่เลย
โอ้โหอันนี้ห้องนอนยังคะเนี่ยโหท่านผู้ชม
ใช่
นี่ยังไม่ใช่ห้องนอนนะ
อันนี้อันนี้เป็นห้องห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้ามาติดตั้งเขาเอง
อืมอันนี้คือห้องนอนแล้ว
อันนี้ห้องนอนห้องนอนส่วนตัวอันนี้ห้องนอนเขาจริง
อ๋อ ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรจัดสรรได้ดีมากๆนะคะคือแบบแล้วสไตล์บ้านอ่ะภายในเนี่ยไม่เหมือนใครด้านนอกอาจจะเหมือนแต่ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าท่านผู้ชมไม่เหมือนแล้วจัดสรรได้ใหญ่ทุกห้องแน่นอน
ครับ
มีหน้าต่างทั้งหมดสามบานปลั๊กใช้งานช่างหนึ่งให้กี่จุดคะ
สามครับ
ความสูงหน่อยหนูอยากทราบแล้วความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเนี่ยกี่เมตรคะ
ประมาณสองเมตรสองเมตรแปดสิบสองเมตรเก้าสิบประมาณนี้
และจุดไฮไลท์ของช่างหนึ่งก็คือ
ห้องน้ำเลยครับ
ห้องน้ำสวยมากบอกเลยทุกๆห้องทุกๆหลังไม่เคยทำให้ผิดหวังเข้ามาค่ะ ช่างหนึ่งพาชมด้านนู้นค่ะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมคะจะพาชมนะคะห้องน้ำนะห้องน้ำเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะช่าง
เอ่ออันนี้กว้างเมตรเมตรห้าสิบอ่ายาวน่าจะประมาณสามเมตร
แล้วจัดสรรโซนได้ดีมีทั้งแห้งและเปียกคือได้เขาเรียกว่ากระจก
กระจก temper ครับ
ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำมีอะไรบ้างช่างหนึ่งบอกสิคะ
ใช่ครับอันนี้ อันนี้มี rain shower นะครับแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีราวแขวนแล้วก็ไอตัว วางยาสบู่ยาสระผมอะไรพวกนี้
แบ่ง step ได้เป็นสัดส่วนมากท่านผู้ชมก็มีโซนแห้งโซนเปียกนะคะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ชักโครกเนี่ยเป็น one piece ฉีดชำระ
ครับ ครับ
อ่างกระจกตู้อย่างนี้เลยเหรอคะได้ครบแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดตามนี้เลยครับ
นี่นะคะ
แต่ถ้าไม่ถ้างบไปถึงล้านเจ็ดลูกค้าก็ ลดลดวัสดุลงมาแค่นั้นเอง
แล้วช่างหนูถามหน่อยช่างหนึ่งนะรับสร้างเกือบทั่วประเทศไทยมีขั้นต่ำในการสร้างไหมว่าเรารับกี่ตารางเมตรเราถึงจะไปสร้างให้เขา
คือถ้าไกลๆบ้านผมงบอย่างน้อยก็เจ็ดแปดแสนนะครับ
เจ็ดแปดแสนก็ไปทำหรอคะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เจ็ดแปดแสนนี้ได้ประมาณกี่ตารางเมตร
ใช่ครับมันก็ดูระยะไกลครับ เพราะว่าจริงๆ สร้างบ้านเนี่ย บ้านแบบเดียวกันราคาไม่เหมือนกันก็มีครับ เพราะว่ามันก็อยู่ที่วัสดุ
อืม อยู่ที่วัสดุ
อย่างที่ผมทำรีสอร์ทเนี่ยก็ใช้เสาเหล็ก
ค่ะ
แข็งโป๊กเลยก่อปูนใส่
โอ้ต้องเห็นละต้องอยากเห็นละท่านผู้ชมอยากเห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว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 ได้ไปแน่นอนครับ
เดี๋ยวได้ไปแน่นอนนะคะ
ตอนนี้กำลังทาสีอยู่
มาค่ะท่านผู้ชมโซนครัวก็จุดไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าใหญ่และใช้งานได้จริงอธิบายโซนครัวให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สเดี๋ยวนี้อันนี้เจ้าของบ้านเขาเขาเขาซื้อมาเองผมแค่ทำลดระดับไปให้ตอนนี้ก็ใส่ถังแก๊ส
ก็คือเราจะได้เคาน์เตอร์ครัว
แบบนี้เลยครับแค่ลูกค้าซื้อซื้อเตาแก๊สมาอย่างเดียว
ได้บานซิงค์นี่
นี่ครับ
ท่านผู้ชมดูซิงค์ดิ ซิงค์ไม่ใช่เป็นแบบว่าเหล็กนะซิงค์เป็นแบบเหมือน
ครับ อ่าอร่อย
temper ปะ
ใช่ครับใช่ครับมันคล้ายกับมันคล้ายคล้ายเป็นหินอ่อนอย่างนั้นน่ะ
หินอ่อนอืมได้ครบๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมใครดูนะคะมาจากบูมเอรีวิวบ้านอยากจะได้ช่างสร้างบ้านดีๆอุ๊ย
ใช่ครับ นี่ครับเนี่ยอันนี้อันนี้มันดึงลงได้ครับ
ซิงค์ ต้องซิงค์
นี่ครับ ใช่ครับดึงเอาไว้มีระบบน้ำร้อนน้ำอุ่นได้
แล้วเราจบยังคะเนี่ยอันนี้คือหมดยังคะในตัวบ้าน
เสร็จแล้วครับเสร็จเสร็จแล้ว
อ๋อในตัวบ้านนี่คือหมดแล้ว
คือหลังนี้ผมส่งมาบ้านเรียบร้อยแล้ว
ส่งมาบ้านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
มีอันนี้ประตูไปไหนคะ
อันนี้ออกออกออกหลังบ้านครับซักล้างแล้วก็ห้องน้ำอีกห้องน้ำ
อุ้ยท่านผู้ชม คือเราคิดว่าสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะนะช่างไม่ใช่มีโซนซักล้างอีกแล้วก็มีหลังบ้านออกไปอีก
ใช่ครับ
แล้วทางด้านโน้นนะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนส่วนรวม
ห้องน้ำส่วนรวมเป็นยังไงเนาะ
เหมือนเหมือนกันครับแต่เดียวกันเลยเหมือนกับส่วนตัวเลย
ไปค่ะ นี่ท่านผู้ชมพื้นนะเขาก็จะลด step ตั้งแต่ห้องครัวลงมาซักล้างก็ลด step
ใช่ครับ
ห้องน้ำก็ลด step นะคะโซนแห้งโซนเปียกก็ลด
ใช่ครับ
step
ใช่ครับ
ค่ะช่างให้อะไรบ้างคะ
ก็นี่ครับมีเครื่องน้ำอุ่น rain shower แล้วก็ชั้นวางอันนี้แล้วก็ราวแขวน
ชักโครก
ชักโครกครับนี่ตามตามเห็นที่ภาพเลยครับ
นี่ท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ สวยหรูนะคะมีระดับมากกับราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทหนูมองเลยไม่แพงนะคะถ้าใครอยากจะหาช่างเราสร้างได้จบได้สร้างได้จริงนะคะไม่จกตานะหนูแนะนำเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาโซนของหลังบ้านนะบันไดทางลง
ครับ
ฟุตบาทให้ระบบสุขาภิบาลช่างสุไอ้ช่างหนึ่งพาชมหน่อยค่ะ
ก็มี ไอ้ไอ้สามบ่อเนี่ยสองบ่อนี่คือมันเป็น น้ำอาบห้องครัว
ค่ะ
ครับซักล้างไอ้ตรงนี้คือถังแซกถังดำก็ห้อง อ่าห้องห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มันถ้าเต็มเขาล้นมาก็มีเต็มก็ระบายตรงนี้อีก ก็เหมือนกันครับแต่ละห้องเหมือนกันอ่ะคอนเซ็ปต์เดียวกัน
อืม ค่ะแล้วก็มีถังแซกด้วย
ใช่ครับ
ระบบน้ำนี่คือเดินให้หมดเลยระบบน้ำระบบไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีระบบกันปลวกให้ไหมคะ
คือคือระบบน้ำเนี่ยผมจะเดินแบบอ่า temporary แล้วคือชั่วคราวเอาเอาไว้ test น้ำในบ้าน
ค่ะ
แต่ลูกค้าถ้าจะเอาให้ฝังดินให้ดูสวยงามเขาเขาต้องเดินเอง
อ๋อ
ครับ
ก็คือเราให้ใช้งานได้จริง
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมขาแล้วเวลาบ้านเนี่ยเราต้องมีโรงจอดรถปกติเราจะเห็นโรงจอดรถติดตัวบ้าน
ครับ
ซึ่งช่างหนึ่งเนี่ยทำแยกมา
ที่ที่ทำทำแยกมันจะแพงกว่าติดกับตัวบ้านครับ
แพง
ใช่ครับเพราะว่ามันมันเสาก็จะเพิ่มขึ้นอะไรขึ้นไง
อ๋อแพงเนี่ยหนูถามหน่อยทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ใช้สอยโรงจอดรถเท่าไหร่คะ
เอาเอาเอาระยะหลังคานะครับมันจะ อ่า เก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าเลยเจ็ดเออเก้าคูณเก้าคูณแปด
เก้าคูณแปดจบที่เท่าไหร่คะ
ก็เจ็ด ตรงนี้มันทั้งหมดแสนห้า
แสนห้าท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าแพงไหมสำหรับหนูนะมองว่าไม่แพงนะหลังคาเนี่ยช่างให้เป็นอะไรคะ
เอ่อไม่ได้ชิดเหมือนกันครับ
มีฝ้าให้ด้วยเหรอคะโรงจอดรถ
ใช่ครับมีใช่ครับ
มีฝ้ามีระบบไฟเดินไฟให้พร้อมพื้นปูกระเบื้องด้วย
ครับ ใช่ครับวันกระเบื้องไอ้ลายนี้แพงมากนะครับ สี่
แล้วเสาล่ะคะ
อ่าเสาก็เป็นเสาเสาหล่อนี่แหละครับเสาหล่อในที่นี่แหละครับ
เสาลอยในที่
footing ก็ เมตรคูณเมตรนี่แหละครับแล้วก็เสาเล็กแล้วก็ มีก่ออิฐเสริมมาแล้วก็ทำเป็นเสาอย่างนี้เลย
ค่ะนี่ท่านผู้ชมตัวบ้านเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทโรงจอดรถอีกแสนห้าหนูมองว่าไม่แพงถ้าใครสนใจ
ครับ ครับ
ติดต่อเบอร์โทรโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
เอ่อศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ครับ
มีอะไรจะฝากผลงานไว้ไหมคะ
ก็ ถ้าสนใจผมก็โทรได้เลยนะครับแล้วติดตามผมทางหน้าเฟซก็ได้ครับ ผมจะคอมเมนต์ที่ ในในเพจตลอด
ตลอดนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะที่พามาชมบ้านสวยๆแล้วก็พามาชมผลงานดีๆของช่างหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
น้องเอ๋กับช่างหนึ่งนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ